Field Open Gate Card Set บาคุกัน Shoot Pop Out ดาโก้ เพิ่มเติม Infinity Fire Slash Attack แค่นี้บาคุกันโกเลมของนายก็ทำอะไรดาโก้ของฉันไม่ได้แล้ว
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติม Robux แล้วแล้วก็ นี่เลยร้าน SnowBoltz ร้านรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านทางแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ SnowBoltz นอกจากนี้ยังมี Roblox Visual Toy Code และ Roblox Toy Code อีกด้วย หากคุณผู้ชมสนใจแล้วแล้วก็รายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมารับของฟรีอีกแล้วครับผมสำหรับการรับของฟรีในรอบนี้ง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่ทุกคนกดจอยเข้ามาใน map ก็จะได้เลยนะครับผม map ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอคุณผู้ชมณตอนนี้นะครับนะสำหรับใครที่หา map ไม่เจอครับก็สามารถพิมพ์ชื่อ map ค้นหาได้เลยนะครับนะหากว่าพิมพ์ค้นหาแล้วยังหาไม่เจออีกครับรอบนี้ผมทิ้งลิงก์ map ไว้ให้แล้วนะครับมีเพื่อนๆบ่นกันเข้ามาเยอะมากเลยนะบอกว่าโอ้ยพี่ cee zaa ไม่เคยทิ้งลิงก์ map ให้เลยนะครับนะรอบนี้ผมทิ้งให้แล้วนะฮะอยู่ใต้ description เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูของกันบ้างดีกว่านะครับว่าของที่เราได้มาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่ก็จะเป็นบาคุกันอยู่ที่ไหล่นะครับนะเหมือนในการ์ตูนเลยเนาะ นอกจากของฟรีบาคุกันแล้วยังมีของอื่นๆอีกนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูเนาะ หวัดดีพ่อหนุ่มฉันต้องการไอเทมชิ้นอื่นๆที่ไม่ใช่บาคุกันนะพอจะมีไหม
Nope.
นี่ทุกคนครับมีของอื่นๆอีกนะฮะมีประมาณห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมนอกจากนี้ยังมีของอื่นๆแจกอีกนะครับนะเราก็ต้องมาติดตามรายละเอียดภายใน Event เอานะครับผมเนาะก็จะมีบาคุกันตอนพิเศษนะครับนะได้ดูก่อนใครที่นี่ที่เดียวเลยนะครับเวลาก็อีกสองวันหกชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมฮะข้างบนตรงนี้นะครับ สำหรับไอเทมเสียตังค์ใครอยากจัดก็จัดได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเข้ามาดูในช็อปก็ได้เนาะกดตรงขวามือตรงนี้นะครับรถเข็นฮะก็สามารถซื้อได้เลยนะครับนะราคาก็ตามเนี่ยครับนะอันนี้เป็นหางนะครับหนึ่งร้อย Robux นะครับผมมีอยู่แปดสิบนะครับงั้นอย่างก่อน <laughs> อันนี้ไม่ใช่ไอเทม limited นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ Event บาคุกันครับอย่าลืมเข้ามารับของฟรีกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย อุ้ยมีแปลงร่างเป็นบาคุกันด้วย <laughs> น่ารัก